วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะ เร็วมากอ่ะคนเดียวได้นะ จากร้านอะไรอ่ะ Unicorn Squishy Shop นะวันเดียวก็ได้ละ ส่งแบบ EMS ค่าส่ง42 บาท มาเก็บกัน ให้เสียงอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้ นะเรามาเก็บก่อน ไม่เอาดีกว่าไม่อยากตัดอยากแกะแบบนี้มากกว่ามัน เฮ้ยเมียวขึ้นมาทำไม ลงลงลง แมวเรา ไอ้เมียวลงลง เมียวชอบขึ้นมาตอนถ่ายคลิปเลยอ่ะ อ๋อมันติดไว้ตรงนี้ด้วย แกะได้แล้วครั้งไอ้เมียวนี่ก็ แม็กมาอีกคืออ้า super clean สกาที โอ้นุ่มมัน slow มาก slow มากๆค่ะแทนของแถมเป็นอันนี้นะ อะไรวะ หมีโอ้ยเมียวเอ้ยขอร้องอยากขึ้นมา เมียวมา slow อะ super clean super clean ดีใจมากอะแกะแกะแกะ ดีใจดีใจดีใจ ดีใจมากๆเลย อุ้ยติดตึมหนึบอะ ตึมหนึบด้วย กลิ่นหอมมาก มันดื้ออะ สีเขียวนะ กลิ่นแอปเปิ้ลอะ มันมากๆเลยอะ ขอไปแกะก่อนนะ แกะออกมาได้แล้วนะสลาม ในซุปเปอร์คลีน เนื้อบางและยืดมาก คือชอบมากกินแอปเปิลอะหอม แล้วก็สกุชชี่ก็เป็นสกุชชี่อะไร ปังเนยนะ เราขอตั้งซุปเปอร์คลีนก่อน มาแกะกันอุ้ยแกะง่ายมาก กล้องตก ว้าพระเจ้า อุ้ย กลิ่นหมิ่นอะมันเหมือนกาวๆอะมันหมิ่นอะแต่ slow มากๆอะ slow มากๆเลยอะ เราก็เหมือนอะไร เฮ้ยคือน่ารักมากเลยพัสดุนี้คือ ร้านยูนิคอร์น แล้วของแถมไปไหนแล้วอะไม่รู้กัน มาดูข้างในอีกทีไม่มีแล้วนะก็ สำหรับวันนี้ก็ได้เท่านี้นะ บ๊ายบาย